ครับทุกคน
วันนี้ skin มันจะแปลกๆหน่อยนะเพราะ
skin skin พี่ผม bug แล้วก็พี่ผมจะเห็น skin ผม bug นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะ นี่ เออเอาตีพร้อมกันอีก นี่คือ skin ของผมผมไปโหลดมานะ
ว่าเจ๊ใช่ไหมว่าเจ๊ใช่ไหม
<laughs> ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เราเล่นเราเล่นเอาไปเฮ้ยต้นไม้อะไรอ่ะทำปกติมันไม่ได้อยู่ biome นี้นะมันปกติมันไม่ได้อยู่ biome นี้
อันนี้เขาอัปเดต มันเขาอัปเดตแล้วทุกคนผมผมกลับมาเล่นอีกครั้งเขาก็อัปเดตแล้วผมเล่นตั้งแต่สามปีที่แล้วนะทุกคน
โอเคอย่าเจ๊เป็น โอเคอย่าเจ๊จะอย่าเจ๊จะเป็นย่าของเราอันนี้ดีๆมันที่ไหนเลยได้จะร้านเดี๋ยวยายช่วยจ้า
เออ เออ เออผมเป็นหุ่นยนต์นั่นแหละคุณย่า
อ๋อเหรอที่มันที่ที่ไหนล่ะเนี่ย
อ๋อ มันคือ Minecraft
หมายถึงว่าที่นี่มันที่ไหน
Minecraft
หมายถึงว่าที่นี่มัน
ทะเลทราย
อ๋ออย่างนี้เอง กว่าจะฟัง
โอ้โห ทุกคนดูมันอัปเดตถ้าแบบไม้ไปอยู่ด้านนี้ มันก็เหมือนสมจริงอยู่นะ เพราะมันเป็นรากไม้ไง รากไม้พูดผิด
เดี๋ยวยายตัดต้นไม้ก่อนนะ
โอ้โห มันอยู่ตรงนี้ด้วยนะประเด็นอะ
โอ้ย เล่นยากจัง ไว้
โอ้โห มันจะอยู่อะไรตรงลึกจัง อย่าบอกนะจะมีอีก โอเค ไม่มีดีนะ ยายช่วยผมด้วย ผมติดอยู่ในทะเลทราย โอเค ยาย เรียบร้อยแล้ว ชิมบายนะ
เราต้องสร้างบ้านนะรู้ไหมหลานไม่นั้นเราไม่รอดตัวเย่นะ
แบบเดี๋ยวผมก่อนที่จะตุยเย่อะ คุณยาย ผมคิดว่าครับ อันนี้ก่อนดีกว่าคุณยาย
โดยไม่ทันมันจะได้เข้าใหม่
ทำไมอ่ะ
โฆษณา
อ๋อ พี่ผมบั๊กนะทุกคน <coughs> แป๊บ อันหนึ่งอันเท่านั้น ผมชอบเกมนี้มากเลยเมื่อก่อน แต่แต่ว่าตอนนี้มันอัปเดตสมจริงมากขึ้นเยอะเลย
มาอย่าเข้ามา
มาร์ทอยากเข้ามาก็ถ่ายคลิปอยู่ ขอโทษด้วยนะทุกคนน้องผมมา ขอโทษนะทุกคน แม่ผมไปทำงาน
โอเค
พ่อผมไปทำงานที่จังหวัดตรัง
มา
<coughs> มาคุณยาย เดี๋ยวผมทำขวานให้ คุณยายเอาไม้ขวาน เดี๋ยวผมทำให้
ไม่เป็นไรจ้า
ยายเอาเหอะผมสงสารยายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ผมจริงมากขึ้น สรุปยายเอาไหมเนี่ย
เดี๋ยว แป๊บนึงหลานยายขอปรับอะไรสักนิดหน่อย
ถ้าเกิด
คิดว่ายายอยากทำให้ปุ่มมันใหญ่ๆขึ้นนะตอนเวลายายเดินเอ็มคือเอ็มยายเผลอออกเกมมายายจะต้องเข้าตรงไหนหรือจ้าหลาน
ผมผมทำ อันบนสุดเลยครับยาย โอเค
โอเคเดี๋ยวเราควรสร้างบ้านกันก่อนนะหลาน
มา ยาย ก่อนแรกเราต้องมีไม้ท่อนสูงๆนะยาย
ยายว่าต้องเอากระจกด้วยนะจะได้บ้านเราจะได้สวยๆ
ทุกคนถามว่า ทุกคนถามว่าทำไมไม่เล่นโหมด เออ ใครที่เคยเล่นเกมนี้ ทุกคนอาจจะถาม ทุกคนบางคนอาจจะถามว่าทำไมพี่ไม่ใช้โหมด เอ่อ เกมโหมดหนึ่งล่ะครับ มันจะได้เสกของได้ เพราะว่าผมวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ เอาชีวิตรอดหนึ่งวันนะทุกคน
กับยาย
เอ้ยเอ้ยสิบเออกี่วันดี
หนึ่งร้อย
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันพอ ถ้าเกิดเฮ้ย
รีบตัด
เออ
เร็ว
ยายตีผมทำไมอ่ะ
ช้าอยู่ได้ช้าอยู่ได้
ตีมาตีกับไม่โกงขอโทษยายโทษโทษเฮ้ยทุกคนผมจริงจัดดูผมปอกอันนี้ได้
เฮ้ยไหนไหนไหนยายยายยายขอทำด้วยยายขอทำด้วยขอควาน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 
โอเคโอเคเดี๋ยวยายอย่าตีผมดิเดี๋ยวผมไม่ให้หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวครับให้อ่ะใจเย็นๆก่อน
เออโอ้
เอ้าครับผิดเป็นไม่ใช่ขวานละอันนี้อันนี้เป็น
เร็วอย่ายามตีนะ
เดี๋ยวยายผมครับผิดผมเอาไม้อันนั้นมาครับมันไม่ได้
เร็วหนึ่ง ถ้านะยายรับถึงสิบหลานหลานจะโดนตีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไปยาย นี่ยายมันจะอันนี้อันนี้โยนก็เหมือนเดิม โอเคโยนแบบนี้
ไหน
เดี๋ยวยายมันผมเก็บเองอ่ะอยู่ดีๆเอาไปยาย
ไหน
โอ้โห
ไหน ไหนไหนเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว
ยายเก็บเดียวนี่
เดี๋ยวยายไปไปอันนี้ก่อนนะ
โอ้ยบ้านเราน่าจะสวยมากๆกว่านี้ ซึมไป ก็แหละปอกออกเลยแล้วก็อันนี้ไปก่อฮะ มันสวยมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตครั้งแรกในชีวิตนะที่เคยเห็นมาครับอัปเดตแบบเนี้ย ไม่เคยเห็นเลย อัปเดตแบบนี้มันก็เหมือนไหมครับเมื่อก่อนอ่ะ ใครที่เคยเล่นเกมนี้ แล้วมาเล่นตอนยุคนี้นะทุกคนบอกก่อนยุคเก่ายุคสองพันยี่สิบสองนะหรือสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเนี่ยยุคสองพันยี่สิบอะตอนนั้นอะ มันยังไม่นั่นไงผมยังผมอะเกิดปีสองพันสิบหก แล้วสองพันยี่สิบผมก็มาได้เล่นโอ้โฆษณาอีกแล้ว
อ่า โอ้ยยาย เนี่ย
ยายโฆษณาอีกแล้วเหรอยาย
ใช่ใช่ใช่ ต้องเรา
ยายโฆษณาเยอะจังยาย
ไม่รู้สิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ห้าวันพอแล้วผมจะถ่ายเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวดีทุกคนทุกคนช่วยคิดหน่อย เอาเป็นคลิปแบบถ่ายเป็นเอออันนั้นแล้วกันนะทุกคนเป็นคลิปสั้น
เพราะว่าอะไร
แต่ว่ามันจะนานนิดหน่อยนะทุกคนเนื่องจากว่าผมถ่ายไปห้านาทีเต็มแล้วนะตอนเนี้ย เออ
เอาหวัดดีจะลาน ใครโยนมาเนี่ย
เฮ้ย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 
ป๊าป๊า
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 
ป๊าป๊า
ตัวอันตรายมาแล้วทุกคน
ป๊า ป๊าป๊า
อย่าแย่งสิใหญ่
ไม่ยาวนี้ก่อน แป๊บนึงนะ
เอาว่าจะเอามาคราฟสรุปวางทำไมเนี่ย มาทำมัน
โอเคมันนั่นเราของเก็บพร้อมแล้วนะที่จะสร้างบ้าน
โอ้ มาทุกคนเดี๋ยวผมขอสต็อปก่อนน้องผม